สวัสดีครับ พี่ๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ กับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 461 แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับสำหรับพี่ๆที่ชมนะครับ ถ้าชอบหรือสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับนะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ราคาก็เป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะ ดูให้ชอบก่อนนะครับ ชมถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับ ไม่ได้ขายราคาประกันอย่างเซียนนะครับ เอาแค่ซื้อมาขายไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้มีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆบ้างนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันกับองค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนะครับ องค์นี้เนื้อจะหนึกนุ่มนะพี่นะนะครับ นี่ตรงนี้ผมสังเกตดูนะครับ น่าจะมีมันมีปริกระเทาะตรงใต้หัวเข่านิดนึงนะพี่นะนะครับ นี่ดูองค์ประกอบโดยรวมกันนะพี่นะพระจะมีแอ่นนิดนึงนะครับทำตามธรรมชาตินะพี่นะแอ่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับนะครับ ด้านหลังจะมีคลื่นนะครับ เป็นรอยปูไต่บ้างนะครับ รอยเป็นมวลสารนะเป็นแบบหลังจะไม่เรียบแป้นแป้นสักทีเดียวนะพี่นะจะมีคลื่นบ้างนะครับนะนี่ขอบจะเป็นขอบกระบอกนะครับนี่นะครับนี่ฮะเนี่ยใต้ฐานก็มีพระทิพย์บางๆนะพี่นะนู่นนะครับเห็นซอกพระทิพย์อยู่นะครับเดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันนะครับนี่ฮะดูฮะพี่นะเนื้อจะหนึกนุ่มเลยนะพี่นะเนี่ยพวกนี้จะเป็นฝ้านะครับฝ้าผิวพระบางๆนะพี่นะนะครับ เป็นฝ้าขึ้นตามผิวบางๆนะครับ มันจะขึ้นฝ้าคลุมนะครับมาดูนะครับ เนื้อหานี่สุดจัดจริงองค์นี้นะครับนี่ครับดูฮะเนื้อหาจะหนึกนุ่มนะพี่นะนะครับ นี่ในเนื้อนี่จะมีความเต็มธรรมชาตินะความเก่านะพี่นะคือที่ผิวผ้านะถึงจะหนึกนะแต่ว่ามีรอยปรินะครับนี่ครับจะมีรอยปริอยู่นะพี่นะนี่ฮะดูครับตามผิวพระจะมีรอยปริรอยลานนะครับ แสดงถึงความเก่านะพี่นะแสดงถึงอายุพระนะพี่นะนี่ฮะมีครับมีรอยลานนะครับนี่ฮะจะมีคราบแป้งคราบฝ้าบางๆนะที่ผิวพระนะครับ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะเนื้อหาจะ หนึกนุ่มนะครับ นี่ฮะ ดูครับตรงนี้เหมือนมีกระเทาะนะครับไม่แน่ใจนะครับ มันอาจจะมีลั่นนะผมไม่แน่ใจว่า มีการหยอดกาวไว้หรือเปล่านะครับลั่นแต่ไม่หลุดนะพี่นะ นี่ฮะเนื้อเดิมอยู่อย่างนี้เลยนะครับพี่นะ นะครับนี่ ดูฮะมี เม็ดแดงเม็ดดำนะครับธรรมชาติเลยนะพี่นะ นี่ฮะ ดูด้านข้างนะพี่นะขอบกระบอกนะครับ เนื้อจะแน่นนะครับดูนะพี่นะนี่ ดูเนื้อนะพี่นะนี่ความหนึกนุ่มนะฮะอายุพระนะครับนี่แก่ตังอิวฝ้าขึ้นนะครับ บางๆนะคุมนะครับ เนี่ยฮะผมอยากให้พี่ๆเห็นเนื้อพระนะพี่นะ ที่เขาเรียกว่าเนื้ออร่อยอร่อยนะครับเนื้อจัดนะเนี่ยประมาณนี้เลยนะพี่นะ เนี่ยฮะดูครับฝ้าบางๆนะฝ้าเดิมๆเลยนะพี่นะ นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะดูนะฮะนี่ครับ ที่เขาเรียกว่าเนื้อจัดเนื้อจัดนะครับพี่นะ นี่ฮะดูครับฝ้าผิวคลุมเดิมๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่ ฝ้าทั้งองค์เลยนะครับ เนี่ย ใต้ฝ้านี่เป็นเนื้อนี่จะแก่ทั้งอิ้วนะนึบเลยนะครับเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อหนึกนุ่มนะครับนี่ นะครับเนื้อหนึกนุ่มจริงๆนะครับตรงนี้นะครับนี่ดูตรงนี้นะพี่นะเห็นไหมใต้เนื้อใต้เนื้อใต้ฝ้านะเรียกว่าฝ้าคลุมพระเนี่ย นึบนวลนุ่มนะครับเรียกว่านวลนุ่มเลยนะครับ นี่ฮะนะครับเม็ดเทาเม็ดอะไรนะพี่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวให้ดู สูบกล้องนิดนึงนะครับสายผงต้องลงกล้องนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ดูนะพี่นะ ตรงนี้ว่าเนื้อนี่ นุ่มจริงๆครับ ดูฮะ ให้พี่ๆเห็นเนื้อนั่น ชัดๆนะครับพี่นะนี่ครับ เนื้อนะครับเดี๋ยวผมกวาด กล้องไปเร็วๆนะพี่นะเพราะว่า ดูแทบจะนั่นทั่วแล้วนะครับนี่ตรงนี้มีลั่นนิดนึงนะพี่นะ เนี่ยเส้นพระทิพย์บางๆนะพี่นะ นะครับนี่ ดูฮะนี่ฮะเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อหนึกนุ่มนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะดูตรงนี้ทานนี้จะจัดนะใช้หน่อยเนี่ย เห็นไหมพี่ขึ้นช้ำๆเนี่ย จะเรียกว่าเนื้อโซนตุ๊บตับได้เลยนะครับ นี่ฮะ คือพระแทบคือพระโดนใช้น้อยสัมผัสน้อยนะฝ้าจะคุมเดิมๆนะพี่นะ ผิวยังไม่เปิดพูดง่ายๆคือพระผิวยังไม่ทันเปิดเลยนะพี่นะ นะครับนี่ นี่ฮะดูฮะ นี่นะครับ ดูฮะนะครับนี่ ฝ้าเดิมๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะพี่นะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อมาครับเป็นเตารีดนะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดหลังตัวหนังสือนะพี่นะนะครับนี่ นะครับ หลังตัวหนังสือนะครับ นี่หลังตัวหนังสือนะพี่นะ นี่ ดูนะพี่นะนี่มีรอยคลามปั๊มรอยครูดนะ นะครับลมเดิมๆเลยนะพี่นะนะครับนี่ ดูครับผิวเดิมๆเลยนะครับ หลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะเตารีดหลังตัวหนังสือนะครับ น่าจะสร้างปี 05 นะพี่นะขอบตัดประมาณนี้นะพี่นะนะครับนี่ ลมเดิมทั้งองค์เลยนะครับ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะ มาเดี๋ยวชมใกล้ๆกันนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะลมเดิมทั้งองค์นะครับ ผิวตรงจมูกนี่เปิดนิดนึงนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะหน้าผาคมชัดนะครับ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะ ดูฮะนะครับนี่ ก็มีทอใหญ่ทออะไรไม่รู้นะพี่นะ น่าจะเป็นทอใหญ่นะอย่างนี้นะพี่นะ ดูฮะนะครับนี่ ตรงใต้ฐานตรงนี้น่าจะเป็นบล็อกแตกหรือเปล่านะพี่นะนี่เห็นมีรอยลั่นๆมาตรงนี้นะพี่นะเห็นไหมบล็อกแตกธรรมชาตินะพี่นะนะครับนี่ ลั่นมาตรงนี้เลยนะครับใต้ฐานก็จะมีรอยครูดนะครับ ธรรมชาตินะครับพระปั๊มนะครับ นี่ฮะดูขอบตัดประมาณนี้นะครับ นี่มาดูด้านนี้นะขอบตัดนะพี่นะ นี่ขอบตัดประมาณนี้นะพี่นะ เนี่ยขอบตัดนะครับ ดูรอยครูดฮะศีรษะนะพี่นะนี่ รอยปั๊มนะครับพี่เห็นไหม เนี่ยต้องทะแยงอย่างนี้พี่เห็นไหมรอยครูดโอ้โหนะครับ นี่ฮะรอยปั๊มนะครับ เนี่ยรอยปั๊มดูข้างแขนข้างเข่านะครับ นี่ พระปั๊มนะครับ นี่ดูครับ เป็นเส้นๆเลยนะครับ พระปั๊มนะครับ หน้าผากคมชัดเลยนะพี่นะ เนี่ยขอบตัดประมาณนี้นะพี่นะนี่เห็นไหมผิวแทบจะลมเดิมนะครับ ไม่โดนตรงจมูกนิดเดียวนะพี่นะ ดูฮะขอบข้างนะพี่นะนี่พระปั๊มนะครับ ดูฮะ พอดีผิวอาจจะไม่สวยนะมีฝุ่นมั่งนะครับ แต่ว่าลมยังเดิมยังอยู่นะ แทบจะเดิมแล้วนะครับ แต่ว่าโดนนิดนึงนะตรงจมูกนะครับ นี่ฮะนะครับ ขอบตัดก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ดูฮะ นี่ฮะ นะครับ นี่ลม ทั้งองค์นะครับ ดูด้านหลังนะพี่นะนี่ ก็ไม่รู้ว่าแยกบล็อกแยกพิมพ์ยังไงนะพี่นะนี่ดูรอยรัศมีอะไรเขาว่าเส้นขนแมวนะครับนี่ ดูฮะตัวหนังสือคมชัดนะครับนี่ นะครับ เตารีดหลังตัวหนังสือนะครับนี่ นี่ฮะดูฮะ โอ้โหลมเดิมทั้งองค์เลยนะพี่นะ ดูฮะ ทักทายมาให้ไวนะพี่นะ นะครับ หลวงปู่ทวด เตารีดใหญ่หลังตัวหนังสือนะครับ นะครับนี่ นะครับนี่บอกแตกนะไม่รู้จะเขาเรียกแยกบล็อกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มี ลั่นนะครับ ตรงคล้ายๆว่าตรงหน้านี่ก็มีเริ่มมีแตกแล้วนะเนี่ยผมเห็นตรงปากตรงคางนะ เริ่มมีปีกขึ้นไปจมูกแล้วนะครับนี่เริ่มมีแตกบล็อกเริ่มแตกนิดนึงนะครับนี่ นะครับนี่พี่เห็นไหม นะครับนี่ มีแตกนิดนึงนะครับนี่เส้นแตกเล็กๆลางๆมาแล้วนะครับ นะครับนี่ครับเอา ทักทายมาให้ไวนะครับราคาแบ่งปันทุกองค์ นะครับโอเคผ่านไป ต่อมาครับเป็นปู่ทวดนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงปู่หมุนนะพี่นะหลวงปู่ทวดไม่แน่ใจว่าเขาเรียก หลวงปู่ทวดอะไรนะพี่นะรุ่นอะไรไม่รู้แต่ว่าจำได้ว่าพิมพ์นี้ น่าจะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะพี่นะนะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าปู่ทวดอะไรนะพี่นะนี่ฮะ ดูฮะผิวแบบ นี่ฮะฝุ่นๆเลยนะพี่นะ นะครับ ดูฮะฝุ่นๆเลยนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับสร้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะพี่นะข้อมูลยัง อาจจะพูดไม่หมดนะครับ จำแค่หน้าพระว่าเป็นหลวงพ่ออะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าลึกๆรายละเอียดดีเทลอะไรนะอาจจะ ไม่ละเอียดนะพี่นะนะครับ ตำหนิอาจจะ รู้มั่งไม่รู้มั่งนะพี่นะแล้วแต่พระนะบางที นะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่หมุนนะพี่นะอ้าวชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนี่ สวยสมบูรณ์นะครับนะครับก็ขออภัยนะเล็บดำหน่อยนะพี่นะ นะครับโอเคผ่านไป มาถึงองค์ต่อมาครับ พระท่ากระดานนะพี่นะนะครับนี่ พระท่ากระดานนะครับ นะครับนี่นะครับ พระท่ากระดานนะครับนี่ ผิวพรรณประมาณนี้เลยนะพี่นะ นี่ฮะ ถึงกลุหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าเป็นแค่เกจินะพี่นะ นะครับ นะครับแต่ธรรมชาติสวยนะพี่นะ นี่ฮะ ดูฮะนี่ พระท่ากระดานนะครับ นี่ นี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าถึงกลุหรือเปล่านะพี่นะองค์นี้บอกตามตรงนะครับพี่ๆดูเอาแล้วกันนะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนี่ฮะสวยสมบูรณ์นะองค์นี้นะครับ นะครับ พอจะถึงกลุหรือเปล่านะพี่ดูเอานะ ชมชอบทักทายสอบถามราคามานะครับนี่ตรงนี้เป็นรูลงไปนะพี่นะ นะครับ ก็จะเกิดจากฟองอากาศเวลาเทโลหะนะครับ นะครับนี่ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับพระท่ากระดานนะครับ นะครับ โอเค ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อมาครับเป็น เขาเรียกว่า พระร่วงหลังรางปืนนะพี่นะนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะพี่นะนี่ นะครับ ชินตะกั่วนะครับพระร่วงหลังรางปืนนะครับ นี่ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ เดี๋ยวมาชม รายละเอียดใกล้ๆนะครับนี่ ผิวพรรณอย่างนี้นะครับ ผมว่าอาจจะเป็นเกจินะพี่นะบอกตามตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเกจินะครับ อาจจะไม่ถึงกรุนะแต่ไม่แน่นะพี่นะ แต่ส่วนตัวผมดูน่าจะเป็นเกจิสร้างนะครับ นำ พิมพ์มาล้อพิมพ์นะ ครับ นี่ฮะผมว่าน่าจะเป็นเกจินะพี่นะ ก็ดูแล้วสวยนะครับน่าอนุรักษ์ไว้นะครับพี่ๆอาจน่าจะนำไปศึกษาได้นะ ว่าแต่ผมขายราคาแบ่งปันนะพี่นะผมไม่รู้ที่นะครับอาจจะเป็นเกจินะแต่ไม่รู้ว่าเกจิไหนนะครับ นี่ฮะด้านหลังประมาณนี้นะพี่นะ แต่ดูลักษณะการเทหล่ออายุเนี่ยน่าจะมีอายุนะพี่นะ ไม่ใช่พระใหม่หรอกแต่อาจจะล้อพิมพ์พระกุนะฮะอาจจะมา ถอดพิมพ์นะเอาพระกุมาถอดพิมพ์นะครับ ที่ว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าผมสังเกตดูนะครับพระองค์นี้ ก็คือมันเหมือนมี รอยด้านขอบข้างนะฮะนี่ พี่ๆเห็นไหมมีรอยนะครับ อาจจะเกิดจากการมันถอดพิมพ์นะพี่นะนี่ไหมประกบนะครับแล้วเขาก็จะมี ตัดช่ออย่างนี้นะครับ ผมดูแล้วอาจจะเป็นเกจิมา เอาพระกุมาถอดพิมพ์นะครับเป็นบล็อกนะครับแล้วก็เทโลหะเทตะกั่วนะครับนี่พี่เห็นไหมมีรอยนะครับอาจจะเป็นเกจินะครับผมอาจจะดูคาดคะเนว่าน่าจะเป็นแค่เกจินะอาจจะไม่ถึงกรุนะครับพี่นะ เนี่ยแต่ว่าโลหะเก่านะครับมีอายุนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะนะครับ เห็นตรงไหนตรงไหนผมก็บอกตามตรงนะ แต่ว่าให้พี่ดูเอานะครับว่า ตีที่ไหนนะครับดูยังไงดีไม่ดีพี่ดูเอา ชอบใจค่อยทักทายสอบถามราคามานะพี่นะนะครับนี่ นะครับว่ากันตามตรงนะครับราคาแบ่งปันนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกอย่างนะครับดูเป็นทุกอย่างก็ไม่ใช่นะครับ เอาแบบขายแบบสบายใจนะซื้อมาขายไปนะครับเอาผมก็เปิดราคานี้นะพี่นะ ดูให้ชอบก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ดูฮะมีความเก่าอยู่นะพี่นะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับนี่ครับพระค่อนข้างมีอายุอยู่นะครับนี่ ค่อนข้างแหละไม่ค่อนข้างแหละผมว่าพระมีอายุเลยแหละนะครับนี่ นะครับเพราะว่า มีอายุการสร้างเนี่ยดูเก่าอยู่นะครับโอเคผ่านไป ต่อมาครับ เป็นสมเด็จแหวกม่านเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะพี่นะครับนี่ ดูนะครับนี่ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับดูสวยสมบูรณ์นะครับนี่ เนื้อดินนะพี่นะ ดูฮะด้านหลังนะครับ นี่ฮะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังคล้ายๆมือมีรอยนิ้วมือ นิดนึงนะครับนี่นะครับดูฮะ มาดูนะพี่นะใกล้ๆนะครับนี่ นะครับนี่ เหนือดินนะพี่นะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าสมเด็จแหวกม่านนะครับ หลวงพ่อกวยวัดแห่งวัดโฆสิตารามนะดูฮะลึกมากเลยนะพี่นะ นะครับชัดลึกนะครับ สวยนะครับนี่สวยสมบูรณ์นะครับ นะครับ นี่ฮะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ ดูขอบข้างขอบตัดนะพี่นะนี่ พระสวยนะครับ นะครับ นี่ฮะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะฮะ แห่งวัดละขะโฆสิตารามนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ นี่เลยนะครับ โอเค ผ่านไป ต่อมาครับ เป็นขุนแผนนะพี่นะคล้ายๆว่าเป็นขุนแผน เนื้อว่านผสมนะพี่นะนะครับแล้วก็มีห่วงนะพี่นะคือลักษณะการทำคือการสร้างคือเขาจะมีห่วงในตัวนะครับแล้วก็กดพิมพ์นะทำให้พระมีห่วงนะในการห้อยบูชานะครับอันนี้ห่วงมากับพระนะพี่นะ นี่ห่วงตัวนี้นะพี่นะอันนี้ห่วงต่างหากนะเวลาสร้างแต่ว่าไม่รู้ไม่ทราบว่าเกจิท่านใดสร้างนะครับนี่ขุนแผนนะครับเป็นขุนแผนนะครับดูฮะ น่าจะเป็นดินผสมผงนะครับดินผสมผงว่านนะพี่นะดูฮะมีมวลสารแลกกรวดอะไรมานั้นนะพี่นะนี่ฮะดูฮะ น่าจะเป็นดินผสมผง ดินผสมว่านประมาณนั้นนะพี่นะนะครับนี่ แร่มีแร่กรวดทรายเสกอะไรพวกนี้นะพี่นะ เกจิยุคเก่านะฮะนะครับนี่ดูฮะห่วงเดิมเก่าเลยนะครับนี่ เดิมๆมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่าเจาะใส่ใหม่นะพี่นะ นี่ฮะ เดิมเลยนะครับตอนกดพิมพ์อะไรเนี่ยจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับคือฝังในเนื้อองค์พระเลยนะครับนี่ ไม่ใช่มาเพิ่งมาฝังใหม่นะพี่นะนี่ อยู่เดิมๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่ดูฮะ ขุนแผนนะพี่นะนะครับ ขุนแผนไม่ทราบที่นะครับที่สำคัญเอกลักษณ์ที่ว่าสังเกตดูได้ก็คือด้านหลังมันจะมียันนะพี่นะ อย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกยันอะไรนะพี่นะคล้ายๆแบบยันเหมือนหลวงปู่บุญถึงยันนะยันเถาะอะไรเนี่ยนะพี่นะนี่ผมดูน่าจะเป็นขดอย่างนี้นะพี่นะคล้ายๆแบบยัน ปู่ทิมยันปู่เพิ่มหรืออะไรยันปู่บุญอะไรประมาณนั้นนะคล้ายๆนะ ลักษณะยันน่าจะเป็นตัวคล้ายๆกันนะเนาะ นะครับนี่แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ายันตัวอะไรนะพี่นะนี่ฮะดูฮะ มีเอกลักษณ์ที่สังเกตให้ดูนะครับไม่น่าจะเป็นยันหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะพี่นะ ยันหลวงพ่ออะไรเนี่ยหรือจะเป็นแค่นี้ตัวยันจะเป็นแค่นี้หรือเปล่าหรือว่ามีขดขึ้นไปข้างบนก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ เนี่ยผมก็ดูยังดูไม่ออกนะพี่นะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ดูนะพี่นะ พี่ๆที่ว่า รู้ว่าพระทางใดเนี่ยอาจจะเป็นเห็นปั๊บเนี่ยเป็นเอกลักษณ์น่าจะรู้เลยนะด้านหลังเป็นยันเงี้ยนะครับ นะครับนี่ ดูฮะ ดูฮะลักษณะคล้ายๆผมว่าเป็นยันนั่นแหละนะพี่นะ นะครับแต่ไม่รู้ที่นะครับนี่ฮะขุนแผนนะครับ นะครับนี่ ได้มาห่วงอย่างนี้นะพี่นะนะครับ นี่ คือพระสภาพใช้หน่อยนะครับ แต่ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่มีหักชำรุดนะครับ เอาชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ นะครับ เอา ต่อมาครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญปลกโพนะ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะพี่นะองค์นี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาเรียกว่าหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับนี่ครับดูนะพี่นะ นะครับเหรียญปลกโพนะครับ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ เหรียญชินราชหรือเปล่า คุ้นๆอยู่นะพี่นะผม น่าจะเรียกว่าเหรียญชินราชนะ ครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะพี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับองค์นี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหลวง ชินราชหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับพูดอยู่นี่นะก็ดูรู้แค่นี้นะพี่นะจำได้แค่นี้นะบางทีพี่ก็เอ๊ะพูดไปพูดมาไม่รู้จะพูดอะไรนะพี่นะเพราะว่าจำได้แค่นี้เองนะครับจำแค่ลักษณะเหรียญว่าเป็นประมาณจำว่ากิจิท่านใดสร้างนี่ดูพื้นผิวนะพี่นะนี่ครับเป็นเส้นเป็นเส้นตองนะครับ นะครับผิวอาจจะไม่สวยนะครับดูคมนะพี่นะพี่เห็นพื้นไหม เนี่ยผมพยายามหันให้ดูเนี่ย พี่เห็นพื้นไหม คมครับนะครับ พื้นแต่ว่าผิวอาจจะเคลอะขี้เหงื่อขี้ไคลขี้ตะกันอะไรมั่งนะครับ แต่ว่าพื้นผิวดู คมนะพี่คมนะครับนี่พี่เห็นไหม ความคมนะครับ นะครับ ดูฮะนะครับ ประมาณนี้นะพี่นะ เหรียญชินราชปกโพนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้พีนี้นะพี่นะเหรียญหล่อนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะนี่ ดูฮะ ผมดูเนี่ยคล้ายๆแบบ พ่อท่านคล้าย หรือว่าหลวงพ่อแช่ม ประมาณนั้นนะพี่นะแต่ว่าผม ไม่แน่ใจว่าเป็นกิจิท่านใดแน่นะครับนี่เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะช่ออยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อจะออก ไม่แน่ใจว่าออกสำริดหรือเปล่านะองค์นี้เก่าปึกเลยนะครับด้านหลังมียันนะพี่นะ คล้ายๆแบบเขาเรียกว่ายันห้านะครับ นี่ฮะคล้ายๆแบบยันห้านะครับ เป็นยันนะครับ ดูนะพี่นะ นี่ฮะปึกปักเลยนะครับ เนื้อจะออกสำริดนะพี่นะดูนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะเก่านะครับ นะครับเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะครับ นี่ ดูฮะ เนื้อจะออก น่าจะเรียกออก เรียกว่าโซนสำริดไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะพี่นะ ขั้นแรกก็เรียกว่า เนื้อทองเหลืองกันพี่นะเนื้อทองผสมนะครับ อาจจะไม่ใช่สำริดนะฮะแต่ว่าเนื้อนี่จัดมากเลยเก่ามากเลยนะพี่นะนี่ เรียกว่าเอาเป็นว่าเนื้อทองผสมแล้วกันนะครับโลหะทองผสมนะครับนี่ ดูนะพี่นะนี่ครับ ดูฮะใต้ฐานนี่ช่ออยู่ตรงนี้นะพี่นะพระใช้อาจจะสึกหน่อยนะครับ นี่ช่อชนวนตรงนี้ชัดเจนนะครับพี่นะ ครับด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับนี่ อาจจะเห็นรอยตะเข็บอยู่นะครับพระเป็นหล่อตะเข็บนะหล่อโบราณนะครับ มีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะฮะด้านหลังมีบล็อกยันนะ ยันห้านะครับนี่ นะครับ นี่ เก่าไม่รู้ที่นะพี่นะนะครับ นี่หลันยันห้านะครับ ดูฮะนะครับนี่เอา ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ โอเค วันนี้ก็ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจบนะครับและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ก็ อีก สำคัญเลยนะครับ คือก็ขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆป้าๆผู้ มีจิตเมตตาแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ช่วยอุดหนุน น้องเรื่อยมานะครับ เป็นกำลังใจนะครับ อาจจะมีถูกใจมั่ง ไม่ถูกใจมั่งก็ขออภัยด้วยนะครับ บางที ก็ เอาแค่ชอบนะครับ ซื้อมาขายไปจริงๆนะครับ ประการหลักประการประเด็นสำคัญของผมก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ขายราคาประกันพี่ๆนะฮะก็ขออนุญาตนะชมให้ละเอียดก่อนนะดูให้ถูกใจก่อนนะครับบางทีบางอย่าง อาจจะมีถามมามั่งแต่บางทีก็ไม่รู้จริง ๆ ก็ไม่ได้ อะไรนะ บางทีก็ ไม่ได้ว่าจะนั่งอย่างนั้นอย่างนี้หรอกบางทีก็รู้ผมก็บอกพยายามส่องอะไร ให้ดูชัดเจนเลยนะครับบางอย่างรู้ก็คือบอกว่าอาจจะบอกถูกบ้างบอกผิดบ้างก็ขออภัยนะครับก็ วันนี้ก็มาพบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ